ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยฮะ ผม MK Studio วันนี้ผมจะมาจัดอันดับดาบไม่ใช่ดาบสิ ปืน ที่เหมาะกับมือใหม่มากที่สุดนะฮะ แน่นอนนะครับ เราต้องใส่ชุดนี้นะฮะ มือใหม่นะฮะ ผมแนะนำให้ใส่ชุดนี้ ปืนอันดับหนึ่งเลยเนี่ย ผมไม่ต้องพาไปสอนเอาด้วยนะฮะ ก็คือแค่เดินตามผมมาเฉยๆนะฮะ ไปที่กระมังสีนะฮะ ให้เราขึ้นไป เหมือนตามเพื่อนคนนี้ไปนะฮะ ทีนี้ก็จะเจอมอนนะฮะ เราก็ปล่อยมันเลย
เราบอกว่าเครียดหรอก
ถ้าเรามีแบบของแบบเหมือนผมนะ เป็นมี game pass เหมือนผมนะ
เครียดไปที่คน
โอ้ย
ลง
เดิด
ลงไปว่า
เออ
เราตกกระบอกกูขึ้นมาแล้ว
นี่ครับปืนระดับหนึ่งที่ผมยกให้เลย มันคือ Ray Gun นะฮะ ซึ่งมันเป็นปืนอีกปืนหนึ่งฮะ ที่ค่อนข้างจะดีฮะ ยิงทีเดียวตายเกือบหมดนะฮะ ถ้าอัปเกรดนะฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ คุณแค่ยิงยิงยิงเดี๋ยวก็ตายเองนะฮะ ซึ่งมันเป็นปืนเดียวนะฮะที่ ต่อกรกับบอสได้นะฮะ แน่นอนครับว่าไอ้ปืนเนี้ยต่อกรกับบอสได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวผมลองโซโล่บอสดู ซึ่งบอสจะอยู่ ข้างบน ปืนระดับหนึ่งนะฮะ ว้าว แล้วก็บอสจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดินตามผมมาเลย แล้วก็ลงรูนี้ฮะ จะเจอบอสฮะ ยิงเลยครับไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่าบอสเนี่ยที่ผมให้มันอันดับหนึ่งเนี่ย มันเป็นปืนเดียวนะฮะที่ตีบอสเข้า
เหมือนเรียนรถเข้าคันหนึ่ง
แหมเอ้ย
แม่งบอกว่า เขียนเหมือนประกาศอะ
โอ้ย
แม็กตอนหนุ่มทำอะไร
ตีบอสยังไม่เสร็จเลยฮะท่านผู้ชม
ส่วนเสร็จที่วัดบอกที่วัด
นะครับ และสิ่งที่ผมให้มันเป็นระดับหนึ่งก็เพราะเรื่องอัปเกรดนะฮะ
อะไรอยู่อะ
คือทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ เมื่ออัปเกรดทำให้ปืนเราโหดขึ้นนะฮะ
ต้องดับแอร์
แต่ไอ้ปืนเนี่ย
ทุกอย่าง
อัปเกรดไปฮะ อุ้ย
แล้วถึงจะ
ตกใจหมดเลย
และไม่ได้ยินเสียง
เจอมันอีก
เป็นบางที ที่วัด
ปืนนี้นะครับ ที่ผม
รู้ว่าคนอื่นหา
มันดูอัปเกรดและดูพิเศษนะฮะ เรื่องสีนะฮะ
เพราะถ้าขับรถเปิดแอร์
ทุกคนสีมันเป็นสีเขียวนะฮะ
ได้ยินเสียง
เมื่ออัปเกรดมันจะเป็นสีม่วง
ที่หนักเลย
ใช่นะฮะ
รู้ไหมแกะมาอะไร
แต่สิ่งที่มันดูแปลกใจฮะ
มัน
ปืนอื่นนะครับ ยิงออกเป็นสีม่วง แต่อันนี้ยิงออกเป็นสีแดง ถือว่าผมชอบนะ
เขาถ่ายวิดีโอ
ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันโอเคมากที่สุด
โอ้ย
งั้นเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย เออ
ทำไมกูไม่พูดว่าอะไรวะบอกไอ้ห่า
เราไปที่ปืนที่สองนะฮะ ที่เหมาะกับมือใหม่มากที่สุด มันก็อยู่แถวๆนี้แหละทุกคน ก็แค่ตามผมมานะฮะ แล้วก็ มาในนี้นะครับ ที่ผมให้เป็นปืนระดับ2เนี่ยนี่โคตร damage ของมันค่อนข้างจะแรงแล้วก็ใช้ง่ายนะฮะ มันถือว่าโอเคเลยล่ะ ปืนนี้ฮะ สมัยมือใหม่อ่ะไอ้ปืนเนี้ยเป็นปืนที่โคตรจะโกงของโคตรจะโกงเลยฮะ มันโกงจนที่ว่ายิงทุกตัวผมยังเอาไหวหมดอะ คือมันโกงพออัปเกรดเนี่ยมันยิ่งโกงเข้าไปใหญ่เลยครับ แค่ปืนเนี้ยปืนเดียว ก็เก็บหมดทั้ง หมดเลยนะฮะ ในโหมด original นะฮะ นะครับ รอปืนมา เฮ้ย ปืนทำไมมา drop ช้าเนี่ย พอเมื่ออัปเกรดนะฮะ มันจะกระสุนเพิ่มแถม damage เพิ่มนะฮะ ถือว่าโอเคจัดๆนะฮะ นี่เงินยิงหัวคว่ำเลย นะครับ ไปปืนอันดับ3กันนะครับ แต่อันนี้ผมให้เป็นระดับ3รองนะฮะ ก็คือปืนนี้เลย ปืนแช่แข็งนะฮะ ที่ผมให้มันระดับ3รองเนี่ย เพราะว่ามันแช่แข็งได้แล้วก็เหมือน damage มันจะมีด้วยนะฮะ ในเมื่ออัปเกรดนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู อ้าวเพื่อนยิงตัวแตกไปแล้ว หาตัวแป๊บนึงโอ้เจอละ เจอเจ้าหนูทดลองอะ นี่ครับ พอแช่แข็งปุ๊บแล้วก็ยิงได้เลยนะฮะ แล้วเวลาอัปเกรดเนี่ย มันจะมี นี่ Y เมื่ออัปเกรดนะครับ ผมไม่แน่ใจนะฮะว่ามันจะมี damage หรือเปล่า เหมือนเคยยิงแล้วทีเดียวมันตัวแตกนะฮะ เป็นอีกปืนหนึ่งที่ผมเติมมาแล้วก็ชอบมันมากที่สุดนะ เพราะด้วยความรูปร่างที่มันเท่นะฮะ มันชื่อว่า Freezer Gun นะฮะ และเมื่อยิงออกมา มันก็จะเป็นสีม่วงนะฮะ แล้วก็เท่มากด้วย แล้วก็กระสุนเนี่ยจะเพิ่มเป็น40 นัดนะฮะ แล้วปืนอันดับ3ที่ผมให้แบบเอ้ยมันโอเคนะตกใจเลย ตามผมมาเลย ผมให้อันนี้เลย ผมไม่ให้มันคือปืนเดียวฮะปืนอาสามอะ เทียบกับระดับ1ได้นะฮะ เรื่อง damage ฮะ เราเดินตามผมมาเลยนะฮะพวกเรา โอ้โห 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 ตามผมมาเลยครับ ให้เราเปิดอันนี้ครับแต่ถ้ามันเปิดอยู่แล้วมันก็ต้องกดนะฮะเอ้ย รหัสนะฮะทุกคน เฮ้ยอะไรวะนะ ไอ้ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นนี่ผมยังไม่รู้นะ ใครที่รู้ช่วยบอกผมนะฮะ ก็คือปืนAWP นะฮะคือเป็นปืนที่แรงที่สุดในเกมนะฮะ ผมว่ามันแรงที่สุดในเกมนะฮะเพราะขนาดยังไม่ได้อัปเกรดนะฮะยิงทุกตัว เกือบตายหมดเลย Slenderman ต้อง2นัดน่าจะตายนะฮะเหมือนผมเคยใช้อยู่ สมัยก่อนปืนนี้ครับมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะฮะสมัยก่อนมัน หายากมากเลยฮะ ที่ผมให้มันระดับหนึ่งเนี่ยเรื่องความเท่ของมันค่อนข้างเท่เลยฮะ แล้วก็แบบชอบ snipe อ่ะ ดูนี่ไง เขาทำออกมาดีนะฮะผมเลยให้เป็นอันดับหนึ่งเลยที่ผมชอบ แล้วก็แบบค่อนข้างยิงแรงนะฮะดูเหมือนจะแรงฮะก็แรงจริง ฮะเดี๋ยวผมแช่แข็งนะ ค่อนข้างจะยิงยากนะฮะ
คนจับไปทางฝั่งนู้น
โอ้ย นี่ เพื่อนสวย แล้วน่ะนี่ครับนี่คือท่ากระชักกระสุนนะฮะ
พอผ่าน
บางไม่มีอะไรหรอก โอเค งั้นเดี๋ยวผมพาไปอัปเกรดก่อนนะ ซึ่งการอัปเกรดนะฮะ ก็ไม่ได้ยากเลยนะฮะ เนี่ยยิงทีเดียวแตกนะฮะ เป็นปืนเดียวนะฮะที่ผมรู้สึกว่าโกงเกือบที่สุด คือง่ายๆอ่ะอันดับสองอ่ะที่ผมให้อีกปืนนึงเป็นอันดับสองกระสุนเยอะกว่า แถมรู้สึกว่ามันยิงออกเร็วกว่าไม่เสียนั้น มันน้อยกว่าก็จริงนะแต่ว่าผมรู้สึกมันกระสุนออกเร็วกว่าอันนี้นะฮะ แล้วก็ยิงได้หลายนัดนะ โอ้ย ซึ่งมันจะเพิ่มเป็น12 นัด ประมาณนี้ครับ นี่ยิงทีเดียวจอดทุกตัวฮะเดี๋ยวผมไปลองกับ Slenderman ไปกัน Slenderman น่าจะเป็นตัวที่เกือบอึดที่สุดแล้วฮะ เดี๋ยวผมสันนิษฐานอะไรให้ดูนะฮะ สามปืนเนี้ยคือผมรู้อยู่แล้วว่ายังไงต้องใช้ปืน Ray Gun นะฮะในการต่อสู้ ถ้าเมื่อกี้ทุกคนสังเกตนะฮะ Ray Gun เวอร์ชันยังไม่อัปเกรดเนี่ยตีค่อนข้างเบาอยู่นะฮะ แต่มันก็แรงนะฮะแรงจัดๆนะฮะ แต่พอมันอัปเกรดมาเนี่ยจะแรงเท่าไหร่ อ่ะยิงไม่เข้าฮะ ผมบอกเลยมันยิงไม่เข้า Ray Gun ยิงทีนะฮะลดไปเยอะมาก คือง่ายคุณมีอัปเกรดปุ๊บคุณชนะบอสได้แบบ ง่ายดายฮะ ใครจะต่อเนื้อเรื่องตามใจเลยครับ ไม่อ่านขี้เกียจจะแปลภาษา เออเออเนี่ย นอนทับไป เออเออตัวแตกแบบเลโก้เลยเนี่ย แล้วก็จะได้กระดาษที่หนึ่งนะฮะ กระดาษที่หนึ่งเขาก็จะบอกอะไรเพิ่มพัมบาบา มันก็ขี้เกียจอ่านนะครับ เป็นไร คลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย คลิปนี้ต้องไปละ